หิว ทุกคนก่อนที่จะไปถูพื้นนะหวานจะใช้เดทตอลเนี่ยผสมกับน้ำยาถูพื้นร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะเอาไว้ใช้ กำจัดเชื้อโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียก็ไวรัสเนี่ยสามารถกำจัดได้ แต่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเดตตอลเนี่ยมีรุ่นหลักๆเนี่ย2รุ่นด้วยกันนะคะ ให้ดูก่อน รุ่นหลักๆก็คือรุ่นที่มีมงกุฎแล้วก็รุ่นที่ไม่มีมงกุฎนะ แตกต่างกันนะคะ คุณสมบัติแตกต่างกันนะ รุ่นที่ไม่มีมงกุฎเนี่ยจะใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เท่านั้นนะคะ เชื้อไวรัสไม่สามารถกำจัดได้นะ ฉะนั้นใครที่จะเอาไว้ใช้กำจัดเชื้อไวรัสต่างๆ โคโรนาอะไรเงี้ยด้วยนะคะ ก็แนะนำว่าซื้อเป็นรุ่นมงกุฎนะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นโฉมใหม่ของเดทตอลนะคะ ซึ่งโฉมใหม่ข้างหลังเขาอ่ะไม่ได้ย้ำให้เราเห็นนะคะว่ามันมีกำจัดโคโรนาไวรัส ความจริงหวานเคยซื้อรุ่นเนี้ยมาก่อนที่เป็นฉลากเก่าอะค่ะ เขาอะจะบอกเลยนะว่าแบบฆ่าเชื้อ H5N1 โคโรนาอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เลยงงว่าอ้าวแล้วรุ่นใหม่กำจัดไหมนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าก็ยังกำจัดอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังใช้น้ำยาตัวเดียวกันนะคะ เขาจะใช้เป็นน้ำยาไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ BP 12% คือเขาใช้น้ำยาตัวเดียวกัน เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นเท่ากันเลยนะคะ แต่เขาแค่ไม่ระบุให้เราแบบ แห่ไปซื้อรุ่นมงกุฎอะค่ะเท่านั้นเอง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมงกุฎจะขาดตลาดอีกนะคะ เพราะว่าตอนช่วงไวรัสมาใหม่ๆ คือรุ่นเนี้ย ขายเกลี้ยงเลยขาดตลาดไปนานมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะเอาไว้แบบฆ่าเชื้อโรคไวรัสต่างๆด้วยนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ครอบคลุมกว่านะคะ ได้ทั้งไวรัสแล้วก็แบคทีเรียค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ก็คือสามารถล้างแผลได้นะคะ ใช้อาบน้ำได้นะคะ ใช้ซักผ้าได้นะคะ หมายถึงก็ต้องใช้น้ำยาซักผ้านะ แต่หมายถึงเอาไปผสมด้วยกันได้เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสนะ แล้วก็ใช้ทำความสะอาดอะไรเงี้ยต่างๆได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กัน ซึ่งเขาบอกว่าเพื่อให้ครอบคลุมในการเชื้อโรคหลายชนิดนะคะ ควรแช่ทิ้งไว้อย่างน้อย 5 นาทีค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ